จกรรมจิตอาสากันบ้างนะครับ จิตอาสามณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาบริเวณสถานีรถไฟนครลำปาง เนื่องในวันปิยมหาราช ผู้ทรงริเริ่มก่อตั้งกิจการรถไฟในประเทศไทยครับ พันเอกพิทยาราชพริ้ง รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ร่วมกับทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ที่บริเวณสถานีรถไฟนครลำปางครับ
ทั้งนี้ค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระปิยมหาราชอันมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนที่ทรงริเริ่มก่อตั้งกิจการรถไฟในประเทศไทยและปกครองบ้านเมืองอย่างร่มเย็นเป็นสุขโดยเฉพาะพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์คือการเลิกทาสทำให้ทุกคนมีอิสรภาพและสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ